ยังไม่เหนื่อยไง
เอาขึ้นไปเลยครับ
ลูกไม่กลัววะตัว
นี่เป็นบันไดกี่ขั้นครับ100ขั้นหรือเปล่า
นั่นแหละเขาเคยนับแต่ก่อนจะไม่ได้นะ
ไม่รู้ไม่เคยนับ
บ้า
ทำไมต้องมานั่งนับบันได
ฮะ ลูกไม่ไป ไม่ถึง ไป เข้าอ่ะ
ไม่มีดีแล้ว
ไม่ใช่แหลมพรหมเทพลูกโรงแรมพรหมเทพแน่เลย วันนี้นะคะ เราจะพามาดูวิวที่เขาขาด
แบบนี้
เขาขาดนี่เราไม่ได้มาหลายสิบปีแล้ว มาเมื่อก่อนตอนช่วงสมัยเรียนครั้งสุดท้ายแล้วก็ครั้งเดียวนั่นแหละ
อยากกูดูกีตาร์แบบนี้
เมื่อกี้ขึ้นมาบันไดความรู้สึกว่าเหมือนแก่มาก แล้วมันเหนื่อยมาก เดี๋ยวไปดูวิวช่วงนี้ช่วงประมาณ4 โมงได้มั้ง4 โมงครึ่งเหรอ แดดยังร้อนอยู่เลยเดี๋ยว
มา
ไปดู
นี่
นี่ก็จะเป็นวิวที่อยู่รอบๆนะคะ ก็จะเป็นวิวทะเลซะส่วนใหญ่ ประมาณนี้ นี่นะคะทุกคน จริงๆมันก็สวยนั่นแหละวิวแต่ มันมาเหนื่อยอะ เดินขึ้นมา เหนื่อยมาก เพราะมันมีบันไดหลายขั้นมาก เมื่อก่อนจิกส้นสูงขึ้นมาเลยนะคะ ขึ้นมาได้ไงอะ ก็จะเป็นพวกต้นไม้ นี่ก็จะเห็นเด็ก เด็กน้อยขนมปังนะคะ เขาพามาดูวิว แต่กลับไปสนใจเหล็กซะงั้น
อันนี้อะไรป๊าป๊า
ความรู้สึก
เด็กเขาใส่ไว้ ตั้งไว้เผื่อตั้ง
ตั้งไว้ทำอะไรอ่ะ ตั้งไว้ทำอะไรได้อ่ะ
นี่นะคะ
เดี๋ยวค่อยปีนก่อนตอนลงครับ
จะเป็นวิวรอบๆ จะเห็นว่าเราติดเกาะก็ได้นะคะ นี่
จับจับจับ
ก็จะเป็นบ้าน
ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบติดตามกันได้ที่ช่องทางข้างล่างได้เลยนะ